สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกันยายนปี 2564 เรามาเริ่มที่งานก่อนเลยนะคะนะ การงานของคุณในเดือนนี้ ขอให้ใช้ความสุขุมลุ่มลึก ขอให้ใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองทำมา ทำมัน นะ มันไปได้ดีอยู่แล้วนะคะ ถึงมันจะยุ่งวุ่นวาย ถึงมันจะเหนื่อยไปหน่อย ถึงมันมีความรู้สึก ไม่ไหว มีความรู้สึกอยากจะออก อยากจะหลุดจากตรงนี้ไป ก็ขอให้คุณทำมัน นะ <laughs> เจ้านายก็ดุเจ้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทนทำไป ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ สิ่งภายนอกของเรามันจะเป็นยังไงช่างมัน เราเอาหน้างานของเราเป็นหลัก นะคะ <laughs> ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ เพราะคุณเป็นเดอะซันนะคะ คุณมีไพ่มหาโชคมหาเฮงอยู่ในตัว แสดงว่าสิ่งที่เลวร้ายที่จะเข้ามาก็ต้องกระเด็นออกไปนะคะ <laughs> การเงินของคุณดีมาก ดีมากเลยนะคะ คุณได้10 เหรียญ ได้1เหรียญ การเงินโอเค แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วสำหรับความเหนื่อยล้าถาโถมที่เข้ามาตัวคุณเองนั้นนะ ถือว่าโอเค ใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ไปชำระได้แล้วนะคะ นะ <laughs> ศึกษาด้วยนะคะ เรื่องการลดหย่อนหนี้อะไรอย่างเงี้ย ศึกษาด้วยนะ อย่าส่งค่างวดไปทื่อๆอย่างนั้นนะ มันมีสอนนะคะ ใน YouTube ก็มี ในเว็บไซต์ต่างๆก็มี นะคะ <laughs> คุณทำงานเก่งนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ นะ ไม่ต้องกังวล อย่ากลัว คน ที่แก่กว่า ตำแหน่งสูงกว่า ไม่ต้องกลัวนะคะ ตั้งหน้าตาทำไปเรื่อย ไม่ต้องเกรงคนนี้นะ นะ ไม่ต้องเกรง ธรรมดาธรรมดาไป นะ <laughs> สุขภาพดีกว่าในเดือนนี้สุขภาพของคุณแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใด เพราะคุณมีไพ่แข็งแรงขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ราศีอื่นวันอื่นมีไพ่ไม่ดีขึ้นมาหลากหลายราศีมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็อยู่ รวมกันกับคนพวกนั้น ก็จึงอยากจะแนะนำให้คุณอย่าละเลยเรื่อง New Normal ในเดือนนี้ มันยังเป็นปี 64 อยู่นะคะ อย่าละเลยเชียว ตัวอื่นดีหมดเลย มีไพ่แข็งแรงขึ้นมา1ใบนะคะ แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ พ่อแม่ที่บ้านก็โอเคนะคะ ความรักคนโสด คนโสดในเดือนนี้อยากจะให้คุณ ลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวันของคุณที่มันซ้ำซากจำเจ นะคะถ้าตามไพ่นี้บอกให้คุณไปเรียนค่ะ เรียนทำอาหาร นะคะ <laughs> เรียนรู้เรื่องของด้านข้อกฎหมายนะคะเรียนรู้เรื่องงานเพิ่มเติม นะคะ ไปเรียนอะไรอีกเรียนทักษะเสริมทักษะต่างๆนะคะ เรียนทำผม เรียนเป็นหมอดูไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นต้นนะคะปรับเปลี่ยนวิถีตัวเองนะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปกติคงเดิม บางทีมันก็อาจจะจืดชืดไป นะคะลองหาเรื่องอะไรตื่นเต้นมา เขาเรียกมาสานสัมพันธ์กันดีกว่าอาจจะ นัดเจอกันกินข้าวกันตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยซื้อของมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะคะ อาจจะเป็นร้านเดิมที่เราเคยเจอกันมาก่อน แต่ยุคนี้สมัยนี้ก็ออกจากบ้านค่อนข้างยาก นะคะออกมาค่อนข้างยากก็ซื้อพกไปเลยนะคะนะ <laughs> แหมอีกอย่างหนึ่งไพ่10เหรียญขึ้นอย่างนี้ ใครปล่อยเช่าบ้านนะคะใครขายที่ดินนะคะใครปลูกอะไรเอาไว้ขายน่ะ ได้เงินแล้วนะคะนะ ได้แล้วค่ะ ถ้าหากคุณไม่ได้ขายที่ดินไม่ได้ปล่อยเช่าเนี่ยคุณก็ปลูกอะไรขายเนี่ยคุณก็จะได้เงิน นะคะถึงจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะไม่ได้เป็นโอ้โหสวน10ไร่100ไร่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เงินมา support แล้วนะคะ นะ ความขยันนะคะจะทำให้คนเราอยู่รอดนะคะ ในช่วงปี64นี้นะ ก็อยากจะฝาก ให้คุณให้ทุกท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะว่าการที่เราจะเป็นชาวศิวิไลนั้น เราต้อง ขยันมากกว่าเดิม นอนดึกกว่าเดิม ตื่นเช้ากว่าเดิม เก่งกว่าเดิม ฉลาดกว่าเดิม ย่ำต๊อกอย่างเก่าไม่ได้นะคะ ทำอย่างเดิมทำอย่างเก่าไม่ได้ ถ้าทำอย่างเดิมอย่างเก่าก็ต้อง แตกแขนงออกมาให้ได้ อย่างนี้นะ ก็ฝากบอกไปด้วยนะคะคนเกิดวันเสาร์นะเพราะว่าก็ ลืมเตือนสติไปเลย นะคะ เรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้แทบจะไม่มีอะไรให้ติ นะคะมีแต่เรื่องที่คุณเอามาคิดมากเอง กลุ้มอกกลุ้มใจเอง ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าคงจะไม่มีใครช่วยคุณได้แล้ว นะคะ แต่ว่าขอให้คุณปรึกษาแฟนคุณก็แล้วกัน นะคะ พ่อแม่ไม่น่าจะได้ ปรึกษาแฟนนะคะ ครูบาอาจารย์ พระครูพระสงฆ์ที่เราเคารพนับถือ ลองปรึกษาดูนะคะถ้าหากว่ามันเครียดมากเกินไปกดดันอะไรเงี้ยต้องพูดออกมาต้องระบายออกมา แค่นี้เองเรื่องที่จะติดติ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ